สวัสดีค่ะ ครูน้องค่ะ จาก Into Yoga ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชั้นเรียนโยคะนะคะ เป็นคอร์สโยคะเบื้องต้นเรียนด้วยตัวเองนะคะ ง่ายๆ อาจจะเรียนที่บ้านหรือว่าที่ไหนก็ได้นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่สนใจที่อยากจะเรียนโยคะ หันมาเรียนโยคะเนี่ย อาจจะมีให้ความสำคัญอยู่สองอย่าง ก็คือทางด้านร่างกายนะคะ คนที่มาเล่นโยคะอาจจะให้ความสำคัญกับเรื่องของสุขภาพ อยากจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้น หรือว่าอยากจะลดน้ำหนักนะคะ กระชับสัดส่วนรูปร่างของเราให้ดูฟิตเฟิร์ม ส่วนบางกลุ่มก็จะให้ความสนใจในเรื่องของจิตใจ อยากที่จะ มีสมาธิ มีลมหายใจที่ที่สบายที่สงบ เพราะว่าบางคนอาจจะสมาธิสั้นหรือมีความตึงเครียดก็อยากจะมาผ่อนคลายทางด้านจิตใจ แต่เมื่อเรามาฝึกโยคะนะคะ เราจะได้ทั้งสองอย่างนี้ควบคู่ไปเลย คนที่ต้องการที่จะมีร่างกายที่แข็งแรง ก็จะได้จิตใจที่ผ่อนคลายแล้วก็สงบมีสมาธิมากขึ้น ส่วนคนที่ต้องการฝึกด้านจิตใจ ก็จะได้เรื่องของร่างกายเป็นของแถมเข้ามาด้วย เพราะว่าโยคะนะคะจะเป็นการนำมารวมกันก็คือนำกายกับนำใจเข้ามารวมกัน จะทำให้เราได้รับประโยชน์นะคะ รอบด้านแล้วเราจะมีความสุขขึ้นจากการฝึกโยคะค่ะ